สวัสดีครับ วันนี้มาดูลิ้นจี่พันธุ์ค่อมลำเจียกนะครับ ที่ชัยนาท ปลูกไว้นานแล้วครับ ประมาณ 30 ปีแล้ว ปีนี้หนาวนาน ออกช่อ ดีแล้วก็ติดลูก ให้ได้ลุ้น ว่าจะเป็น ลูกใหญ่ บ้างหรือไม่ ส่วนมากเขาจะเป็นกระเทย แต่ปีนี้ลุ้นไม่ขึ้นนะครับ ลูกเดี่ยวลูกคู่ เป็นกระเทยหมดเลย แต่ก็ดีนะครับ กินง่ายไม่มีเม็ด ถึงจะติดฝาดนิดๆก็ อร่อยดี แม่ชอบกินด้วย แต่ทางสมุทรสงคราม ของเขาดีนะครับ รสชาติอร่อย แล้วก็เป็นลูกใหญ่เยอะ ไม่ค่อยเป็นกระเทยแบบ ของผมนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ดินหรือน้ำหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ เพราะทาง สมุทรสงครามเขาอยู่ ใกล้ทะเล เป็นน้ำก่อย ครับ ยังไงก็ยังดี เขามีลูกให้กิน เอาไว้ลุ้นปีหน้าใหม่นะครับ ว่าจะเป็นกระเทยหรือเป็นลูกใหญ่ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ